โค้ชแบงค์คะไข่ผำอ่ะมันกินแบบไหนถึงจะได้ประโยชน์ที่สุดเลยคะ
Wow.
ไข่ผำวิธีการทาน ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มั่นใจว่าได้มาจากไหนนะครับ ขอให้ลวกก่อน ฆ่าแบคทีเรีย แล้วก็ล้างน้ำให้ดี เราไม่ต้องการสารเคมีที่มาจากฟาร์มจากไร่นาแล้วก็จากสวนอะไรที่มันอยู่ในแหล่งน้ำที่ท่านผู้ชมไปนี่ แล้วขอให้ลวกนิดหน่อยพอไม่ต้องลวกเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดลวกเยอะแล้ว มันก็จะเสียวิตามิน โดยเฉพาะวิตามิน B รวม บี สิบสอง มันจะละลายไปกับน้ำ แต่ถ้าเกิดเอาท่านผู้ชมเอาไปต้มน้ำอะไร แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเอาไปต้มแกงเลียงแกงส้มนะ มันก็จะอยู่ในน้ำ แต่ถ้าจะตักออกมา แล้วก็จะกินแบบแห้งๆเนี่ยขอให้ลวกนิดเดียวพอ เพื่อที่จะให้มันผ่านฆ่าแบคทีเรียชุบ แล้วท่านผู้ชมก็เอามารับประทาน เอามาทำแห้ง เอามาตาก เอามาทำสลัด หรือว่าใส่แกงอะไรได้หมดเลยนะครับ ยำลาบส้มตำได้เลย โรยเข้าไปข้างบน หรือว่าคลุกกับข้าวก็อร่อยเช่นเดียวกัน แต่ถ้ามั่นใจแหล่งของท่านผู้ชมสะอาดบริสุทธิ์ ก็กินสดได้เลย กินสดเลยเหรอครับ ดีที่สุดคือการกินสด ท่านผู้ชมยังจะได้เอนไซม์ ถ้าลวกแล้วเอนไซม์มันก็ตาย แต่ถึงลวกมันก็ได้วิตามินเกลือแร่โอเมก้าสาม โปรตีนอยู่ดีครับผม